สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในเสบียงสนามที่มีชื่อเสียงที่สุด และอาจจะกินยากที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 อาหารที่ถูกออกแบบมาไม่ใช่เพื่อให้ทหารกินอิ่มอร่อย แต่เพื่อให้พวกเขาอยู่รอดในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด นี่คือ D ration ของกองทัพสหรัฐที่ทั้งแข็ง เคี้ยวยาก และแทบไม่อร่อย แต่กลับมีบทบาทสำคัญในแนวหน้าอย่างคาดไม่ถึง กำเนิดของ D ration เริ่มต้นขึ้นในปี 1937 เมื่อกองทัพสหรัฐต้องการอาหารฉุกเฉิน ที่สามารถพกติดตัวได้ตลอดเวลา และไม่ละลายแม้จะว่าอยู่ในสภาพอากาศร้อนจัด พันตรีพอลโลแกน ได้มอบหมายให้บริษัทเฮอร์ชี่ออกแบบช็อกโกแลตพิเศษ ที่แตกต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปโดยสิ้นเชิง มันต้องมีน้ำหนักประมาณ 4 ออนซ์ ให้พลังงาน 600 แคลอรี่ และที่สำคัญที่สุดคือไม่อร่อยพอ ที่จะทำให้ทหารกินเล่นเท่านั้น เป้าหมายคือให้ทหารกินเฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้น ไม่ใช่กินหมดก่อนถึงเวลาคับขัน ผลลัพธ์คือช็อกโกแลตแท่งสีน้ำตาลเข้ม ที่มีความแข็งจนมีฉายาว่าแท่งอิฐเฮอร์ชี่ รสชาติขมจัดเพราะผสมโกโก้เข้มกับโอ๊ตและไขมันพืช เนื้อหยาบจนต้องกัดทีละเล็กน้อย บางครั้งถึงขั้นต้องขูดออกแทนการกัดโดยตรง แม้กระทั่งคู่มือของกองทัพยังเตือนทหารว่าเคี้ยวช้าๆ อย่าพยายามกัดแรงเพราะอาจทำฟันบิ่นได้ แต่ข้อดีคือมันทนความร้อนสูงถึงเกือบ 50 องศาเซลเซียส โดยไม่ละลาย ทำให้เหมาะกับการพกใส่กระเป๋าเสื้อ หรือกระเป๋ายุทธวิธีของทหารโดยไม่เสียรูปทรง ทหารอเมริกันจำนวนมากเล่าว่า D ration ไม่ได้เป็นอาหารที่กินเพื่อความสุข แต่มันคืออาหารที่ช่วยชีวิตในช่วงเวลาวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นตอนถูกตัดเส้นส่งกำลังบำรุง ตอนหลงป่า ตอนตกจากเครื่องบิน หรืออยู่ในสนามรบที่ไม่สามารถตั้งครัวสนามได้ หลายกรณีมีบันทึกว่าทหารต้องแบ่ง D ration แค่ครึ่งแท่งต่อวัน เพื่อประหยัดพลังงาน ช็อกโกแลตนี้ยังถูกทิ้งร่มลงมาพร้อมยุทโธปกรณ์ในหลายสมรภูมิ เช่นสมรภูมิยุโรป รวมทั้งแปซิฟิก ซึ่งมีอากาศร้อนจนอาหารส่วนใหญ่เสียสภาพเร็ว แต่ D ration กลับคงรูปอยู่ได้ดี เหมือนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสถานการณ์แบบนั้นโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตาม D ration ก็ไม่ได้รอดพ้นจากเสียงบ่น ผู้ที่ได้ลองกินต่างให้คำจำกัดความตั้งแต่ช็อกโกแลตที่ไม่ควรเป็นช็อกโกแลต ไปจนถึงอาหารอยู่รอดที่กินแล้วอยากจะยอมแพ้มากกว่าอยู่รอด ทหารหลายคนถึงขั้นใช้มันเป็นเสมือนเครื่องมือ เช่นขูดไม้ ขัดสนิม หรือเอาไว้โยนใส่ศัตรูแล่นๆ เพราะมันแข็งพอที่จะทำให้คนเจ็บได้จริง แม้จะมีความเห็นหลากหลาย แต่ D ration ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของทหารในสนามรบ และเป็นหนึ่งในเสบียงสนามที่เล่าเรื่องราวความโหดร้ายของสงครามได้ดีที่สุดชิ้นหนึ่ง กองทัพสหรัฐพัฒนาเสบียงรุ่นใหม่ เช่น Tropical Bar และ K-Ration มาใช้แทนในเวลาต่อมา แต่ D ration ก็ยังคงฝังอยู่ในความทรงจำของผู้ที่เคยลิ้มลองมัน ทั้งในแง่คุณค่า และในแง่รสชาติที่ยากจะลืม นี่คือเรื่องราวของ D ration ช็อกโกแลตที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยชีวิต มากกว่าให้ความอร่อย